วู้ฮู้ วู้แรงครับผมแรง ส่งงานครับผมบ่อที่สองนะครับของวันนี้ โว้สุดยอดนะครับ นี่ครับผม ความแรงนะครับของน้ำบ้านหัวทำนบนะครับผมอำเภอหนองบุญนาคนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมอันนี้ก็เป็นบ่อที่สองนะครับบ่อที่สอง ของทางทีมงานของเรานะครับผมมาติดตั้งนะครับเป็นชุด ปั๊มพันห้าร้อยวัตต์นะครับผม ดี ซี brushless อ่าสองแรง ใช้แผงทั้งหมดด้วยกันหกแผงนะครับเป็นแผง mono สี่ร้อยวัตต์ half cell นะครับผม
กันเลยนะครับผม
เออน้ำแดงจ้า
<laughs> แรงบ่ยาย แรงบ่ นี่ครับโอ้เจ๋วเลย
น้ำแดงอยู่จ้า
แรงอยู่เนาะ
จ้า
โอ้เจ๋วเลยครับผมนี่ครับ บ่อบาดาล น้ำดีนะผมนะครับเขตบ้านหัวทำนบสวัสดีครับร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์ครับผมร้านจำหน่ายอุปกรณ์โซล่าเซลล์และรับติดตั้งโซล่าเซลล์ทั่วประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้ทางร้านเรามีโอกาสได้มาติดตั้งโซล่าเซลล์ระบบดูดน้ำบาดาลที่อำเภอหนองบุญนาค จังหวัดนครราชสีมานะครับบ้านหัวทำนบนี่ครับผมวันนี้ มากับปั๊มพันห้าร้อยวัตต์สองแรง ดี ซี brushless นะครับ แล้วก็แผงโซล่าเซลล์ หกแผงนะครับเป็นแผง mono half cell ขนาดสี่ร้อยวัตต์นี่ครับผมใครชอบแรงๆโหดๆนะผมต้องรุ่นนี้เลยนะครับถึงใจนะครับ ลูกค้าต้องการดันสายน้ำหยด แล้วก็สปริงเกอร์นะผมในป่ามันวันนี้เรามาติดตั้ง สองชุดด้วยกันนะครับอีกชุดหนึ่งก็ อยู่ท้ายสวนนะครับนี่ก็เป็นชุดแรกนะผมนี่ครับวันนี้เสร็จเร็วหน่อยเพราะว่าทางลูกค้า ทำโครงสร้างไว้รอนะครับ นี่ครับเป็นโครงสร้าง เสาปูนนะครับผมอยู่กลางทุ่งนานะผมวันนี้ สำหรับท่านใดที่ต้องการให้ทางร้านเราไปติดตั้งให้นะผมนะครับอยากให้มีโครงสร้างแบบสวยๆนะครับทางเราก็ รับทำนะเพราะว่าเรามีเครื่องปั่นไฟนะผมไปทำได้ทุกที่ไม่ว่าจะอยู่ ในสวนในกลางป่านะที่ว่าไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงนะครับเราสามารถออกเชื่อมได้นะครับหรือว่าท่านใดอยากทำแท้งน้ำนะครับเราก็รับ ทำนะครับผมนี่ครับผมบ่อนี้น้ำแรงๆโหดๆโอ้แจ๋วนะครับ แจ๋วเลยนะครับสเปคปั๊ม อ่าเป็น เอช ร้อยนะผม เอช ร้อยสามารถหย่อนได้ลึกถึงร้อยเมตรเลยนะครับ ท่อน้ำออกสองนิ้วแต่ว่าเราโหลดเป็นนิ้วครึ่งเพราะว่าต้องการ ส่งไกลนะครับผมจุดประสงค์ นี่ครับเป็นบ่อบาดาลเจาะใหม่ บ่อขนาดหกนิ้ว เจาะความลึกไปทั้งหมดด้วยกันเจ็ดสิบเมตรนะผม เขตบ้านหัวทำนบ น้ำใสเร็วนะครับแล้วก็อีกอีกเอ่อ อีกที่สำคัญนะผมก็คือน้ำจืดจืดมากนะครับผมสามารถทำน้ำดื่มได้ สบายเลยนะครับผมบ่อนี้ แรงๆโหดๆนะครับบ่อนี้ นี่ครับวันนี้เราก็ ติดตั้ง กำลังจะเสร็จนะครับผมบ่อนี้ ถ้าเราอยากให้ไหลแรงกว่านี้นะผมซื้อแผงมาเพิ่มอีกสองแผงนี่ครับปั๊มสองแรง อ่าสามารถต่อได้ถึงแปดแผงเลยนะครับผมสำหรับปั๊มรุ่นนี้นี่ครับน้ำโหดๆ โอ้แจ๋วครับพี่น้อง ไฟฟ้าอายนะครับผม <laughs> ไฟฟ้าอายนะครับผมเห็นน้ำแล้ว สุดยอดสุดยอดนะครับผมบ่อนี้ มาไม่เคยผิดหวังนะครับที่ เขตหนองบุญนาคน้ำดีมาก นี่ครับเปิดไปยาวๆไปเลย แดดอ่อนๆบดๆนะครับ ก็ไหลนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะผมนี่ครับ สุดยอดนะครับผม สายไฟก็เผื่อไว้ให้นะครับเชือกก็เผื่อไว้ให้ เผื่อเวลาหน้าแล้งเราจะหย่อนเพิ่มนะครับหย่อนเพิ่มเติมเราก็หย่อนได้ นี่ครับ ขณะนี้ เป็นเวลาประมาณสี่โมงเช้านะครับผมนี่ครับสี่แดดสี่โมงเช้า ฟ้าครึ้มๆนะครับเมฆป่าปลาย ขี่ฟ้าหลายที่พี่น้อง สุดยอดนะครับ สำหรับร้านเรานะผม ไม่ว่าทางลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับจังหวัดไหนก็ตามทางร้านเราก็รับติดตั้งทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็เจาะบ่อบาดาลด้วย ใครที่ยังไม่มีบ่อบาดาลนะครับอยากจะ จ้างช่างไปเจาะแล้วก็ติดตั้งโซล่าเซลล์เบ็ดเสร็จในเจ้าเดียวนะผมก็โทรติดต่อ ทางทีมงานของเราได้นะผม นี่ครับ เราก็จะทำสุดความสามารถนะผมนะครับต้องการน้ำให้ ชาวเกษตรกรนะครับได้ใช้น้ำให้มากที่สุดนะครับแล้วก็มีการรับประกัน ผลงานถึงสองปีนะครับ ในการรับประกันของเรานะครับมีทีมช่างคอยสวิตให้นะครับหลังการขาย เราบริการอยู่แล้วนะผมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับแล้วก็สินค้าทุกตัวเรา เลือกจำหน่ายนะครับแต่สินค้ามาตรฐานมีการรับประกันนะครับทุกบริษัทที่เราเลือกขาย นี่ครับผม สำหรับสมัยนี้ ยุคนี้นะผมโซล่าเซลล์เป็นทางเลือกใหม่ๆนะครับให้กับเกษตรกรนะครับที่จะ ประหยัดต้นทุนในการทำเกษตรนะครับผมไม่ว่าจะทำนาทำสวนนะครับ ค่าไฟที่เราเสียไปทุกเดือนทุกวันนะผมเปิดเมื่อไรก็ต้องนอนคิดแน่นอนนะครับว่าแต่ละเดือน จะเสียอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับขั้นต่ำเลย หนึ่งพัน ขึ้นแน่นอนนะครับผมสำหรับปั๊มไฟฟ้านะครับ อ่านี่ครับผม พลังงานแดดพลังงานฟรีนะครับผมเปิดไป ยาวๆนะครับผม นี่ครับวันนี้อยู่กลาง จากอ่าอยู่กลางป่านะครับผมทางเข้าก็ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะครับนี่ครับ นี้เราก็จะไปต่อกันที่บ่อที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูบ่อที่สองกันเลยนะผมนี่ครับน้ำจะแรงเหมือนบ่อนี้หรือเปล่าโอ้สุดยอดนะครับ สุดยอดสุดยอด ผมตอนนี้ก็มาถึงบ่อที่สองนะครับนี่ครับลอง น้ำ กันเลยนะครับผม
เออน้ำแดงจ้า
<laughs> แรงบ่ยาย แรงบ่ นี่ครับโอ้เจ๋วเลย
น้ำแรงอยู่จ้า
แรงอยู่เนาะ
จ้า
โอ้เจ๋วเลยครับผมนี่ครับ บ่อบาดาล น้ำดีนะผมนะครับเขตบ้านหัวทำนบเอ่อ บ้านหัวทำนบอำเภอหนองบุญนาคนะครับจังหวัดนครราชสีมานี่ครับ
จ้า
เมื่อก่อนใช้เป็นนุ่นครับผมรถไถนาตอนนี้ปลดเกษียณนะครับผมหมดอายุไขนะครับเปลืองค่าน้ำมันก็เลยวันนี้ก็เลยเลือกใช้บริการทางร้านเรา
จ้า
แรงทั้งสองบ่อนะครับ
จ้า
นี่ครับ โอ้สุดยอด นี่ครับพลังงานแสงแดดนะครับผมไม่มีวันหมดนะครับแดดออก
ถ้าแดดมันก็น้ำหลายถ้าบ่แดดมันก็มันก็น้ำน้อย
ครับแดดแรงมันก็แรง <laughs> แดดไม่มีมันก็เบานะครับผมสำหรับโซล่าเซลล์นะครับ
จ้า
ดีข้อดีก็คือไม่ต้องเสียค่าไฟ
ค่ะ
นี่ครับ สุดยอดเลย
สงสัยจะได้เงินแสนขึ้นแหละค่ะ
<laughs> ปลูกมันปีเดียวได้เงินแสนคืนแน่นอนนะครับผมนะครับสำหรับ
จ้า
<laughs> ลงทุนติดตั้งโซล่าเซลล์สองบ่อนะครับผมเป็นชุด
จ้า
สองแรงหกแผงนี่ครับสเปคเหมือนกันเลยลงเท่ากันนะครับผม
จ้าน้ำแรงดีจ้า
น้ำแรงดีบ่อนี้ สุดยอดเลยแรงทั้งคู่นะครับนี่ครับทำการเกษตรปลูกมันสำปะหลังนะครับ ใช้สายน้ำหยด
ดีดีดีมากดีมาก
ว่า ช่วงนี้นะครับฝนก็ เริ่มเข้าฤดูกาลหน้าแล้งนะครับผมนะครับก็เลยต้องการ น้ำที่จะปลูกมัน โอ้สุดยอดเลยครับผม นี่ครับ สำหรับท่านใดนะครับผมสนใจนะครับโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้า นะผมร้านช่างน๊อตโซล่าเซลล์นะครับสินค้าเราก็มาตรฐานนะครับแล้วก็รับประกันหลังการขายสองปีนะครับผม นี่ครับผมส่วนแผงก็สิบปี สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะยายเนาะ
ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
<laughs> แรงนะครับดูอีกมุมหนึ่งก็แรงเหมือนกัน นี่ครับ มันก็หัวใหญ่นะผมนะครับมีน้ำลดอยู่ตลอด
ก็คือหัวใหญ่อยู่ตัวน้ำหลาย น้ำหลายมันคงจะหัวใหญ่อยู่ดอก
ครับน้ำเยอะ สำหรับวันนี้นะผมผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชม เดี๋ยวรอมาติดตามนะผลงาน ครั้งต่อไปนะผมว่าเราจะไปติดตั้งที่จังหวัดไหนกันนะครับผมสำหรับวันนี้อยู่ที่นครราชสีมานะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนทุกท่านนะครับไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ